ส่วนในนามผมก็สิพยายามขับเคลื่อนนะครับให้พี่น้องเฮ็ดตามวัตถุประสงค์นะครับที่ทางหน่วยงานมาสนับสนุนนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ ขอสวัสดีครับผมนายบุญถิ่นกุลคันธ์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่4บ้านหินฮาวตำบลโนนฆ้องอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับทาง หมู่บ้านหินฮาวนี่ขาดองค์ความรู้เพราะว่าเป็นด้านพวกสิใส่เฮ็ดพวกดินเฮ็ดปลูกผักปลอดภัยนี่ต้องเกี่ยวกับ พวกยาพี่น้องเกษตรกรก็บ่ค่อยเข้าใจนะครับก็ถือว่าหมู่บ้านหินฮาวนี่ก็เป็นหมู่บ้านที่โชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีหน่วยงานทางคุณพ่อสัมฤทธิ์เฮ็ดเกษตรยุคใหม่ขณะทางโครงการของเพิ่นนะครับมาให้ความรู้นะครับวางแผนการผลิตได้พัฒนาคุณภาพชีวิตขึ้นต่อไปนะครับ
ข้าวโพดเฮ็ดผัก
ปลูกข้าวปลูกมันครับปลูกพืช
หน่อไม้ฝรั่งหมากมะระ
บ่มีรายได้ครับ
ปลูกหยังมันก็บ่ทันได้ขึ้นเนาะดินเฮาแบบว่ามันเสื่อมจักหน่อยน่ะใบด่างใบหยังนี่ล่ะ
พอเข้ามาในโครงการนี้พ่อก็ได้ความรู้ในการปลูกพืชแล้วก็ การปรับปรุงดิน
สมปุ๋ยให้เข้ากันกับโครงการของเราที่เรากำลังจัดระบบเข้าไปอยู่
อยากส่งเสริมการด้านเกษตรที่ว่ามาแนะนำแนะแนวมื้อนี้แหละดีใจมากเลย
ครับก็อยากฝากขอบคุณทั้งท่านประธานสัมฤทธิ์นะครับว่าขอบคุณหลายๆที่มาสนับสนุนในโครงการนี้นำของดีๆมาให้ทั้งพี่น้องเกษตรกรได้ใช้
ในนามของผู้นำนะครับก็ถือว่าโครงการนี้นะครับเฮ็ดขึ้นมาโดยถูกจุดของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นองค์ความรู้ก็มีนะครับที่ให้มาส่วนในนามผมก็สิพยายามขับเคลื่อนนะครับให้พี่น้องเฮ็ดตามวัตถุประสงค์นะครับที่ทาง หน่วยงานมาสนับสนุนนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ